สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชายจาก autopreview.com วันนี้ผมอยู่กับพี่
สวัสดีครับ ผมรังสรรค์นะครับ In Marketing นะครับ วันนี้ ผมกับคุณชายได้มีโอกาสมาร่วม กิจกรรมนะครับทำบุญไหว้พระนะครับกับ Audi ประเทศไทย ในชื่อกิจกรรมว่า Audi Blissful Trip นะครับ ก็คือทริปสุขสันต์นะครับ กับรถยนต์หลากหลายรุ่นนะครับ
ครับ
ซึ่งประกอบด้วย Audi Sport TT นะครับ แล้วก็ Audi A5 แล้วก็ Audi Q3
ครับผม
Sportback นะครับ
วันนี้เรามีโอกาสได้ขับรถ Audi Q3 เป็น Q ของเรา
ครับ
เราได้ขับคันนี้มา
คือคันนี้ครับ
คันนี้เป็นรถนำเข้า 100%
ครับผม
เป็นรถยนต์อเนกประสงค์
ใช่ครับ
SUV
ครับ
ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในขณะนี้
ครับ
ซึ่งที่เราขับมาจากกรุงเทพมาที่ชลบุรี ถือว่าพอสมควรนะได้ไม่ระยะทางไม่ไกลมากนัก
นะครับ ขับได้ดีครับขับดีครับ
ขับได้ดี
รถตัว Audi Q3 ตัวเนี้ยเป็นตัวน้องเล็กนะครับ เครื่องยนต์ 1.4 เทอร์โบนะครับ150
1.4 ครับผม
แรงม้า
ระยะทางจากกรุงเทพมาชลบุรีมาถึงพัทยา
ครับ
ความเร็วที่เราใช้มาเนี่ยอยู่ในระดับ 100 ถึง 120 กิโลเมตร
ครับ
เครื่องยนต์ก็ถือว่าโอเคได้รับการตอบสนองจากเท้าที่เรากดคันเร่งลงไป
ครับ
เครื่องยนต์ก็มาเร็วมาก
ครับ
120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้รู้สึกแบบ สบายๆมากๆพวงมาลัยให้ความมั่นคงมากๆเหนือกว่ารถญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
ผมบอกได้ประมาณนี้
ครับเรามาดูรายละเอียดการออกแบบของเขาว่ามีความน่าสนใจยังไง
ครับ
นะครับเครื่อง 1.5 เทอร์โบ
ครับ
นะครับ
หน้าตาก็ประมาณนี้นะ
หน้าตาประมาณนี้นะครับ กระจังหน้า ออกแบบสวยงามนะครับ โล่งนะครับ เหมาะสำหรับระบายอากาศได้ดีนะครับสำหรับ ด้านหน้านะครับ ฝั่งนี้ นะครับ ไฟหน้า เป็น LED
ครับ
นะครับ LED แล้วก็มี นะครับ กระจังหน้าช่วงล่างนะครับ ออกแบบไว้สวยงามไปรับลมนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์
ครับ
นะครับ ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ
เป็นมี daytime ด้วยไฟ daytime พี่โยง
ครับเนี่ยมี daytime running light นะครับแม็กเป็น นะครับล้อแม็ก 5 ก้านเป็นก้านคู่นะครับล้อแม็กนะครับเป็น5ก้าน1 2 3 4 5นะครับแล้วก็ก้านคู่นะครับแล้วก็มากับยางขนาด2 3 5 50 19 นะครับรุ่นนี้เป็นล้อแม็ก19
ครับ
นิ้ว
ครับเป็นยางจากฮันกุ๊กนะ
ถ้าเป็น เป็นยางแฮนคุกนะครับมากับยางแฮนคุกนะครับซึ่งแบรนด์เกาหลีซึ่ง
แบรนด์เกาหลีครับ
Q3 Sportback S Line นะครับนี่สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะครับ
อือฮึ
นะครับคุณชายเนี่ย เข้ามาดูใกล้ๆครับเนี่ยนะครับ นะ S Line นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับมี นะครับสเกิร์ต นะครับประตูนะด้านข้างอย่างนี้ครับแล้วก็มี ลายโครเมียมนะครับ ที่ คุณผู้ชมครับมาดูหน้าตาไฟเลี้ยวของ Q3 นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆลูกศรนะครับ
เป็นเส้นสวยงามนะพี่นะ
เป็นเส้นสวยงามนะครับดูนะครับสามารถมองเห็นได้ทั้งจากด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้าแบบนี้นะครับ
สีสันนวลตาดีนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจก ลักษณะแบบนี้ครับ
นี่ครับไฟเลี้ยวกระจกก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่รุ่นนี้ไม่มีกล้องด้านข้างนะครับนี่ไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ
ไปดูด้านหลังหน่อยนึง
ไปดูด้านหลังหน่อยนึงนะครับ
ด้านหลังไฟท้ายจะเป็นยังไง
นี่ครับไฟท้ายด้านหลังนะครับ นี่สวยงามนะครับเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับซึ่ง
ไฟวิ่งไฟเลี้ยวไฟวิ่ง นะฮะ
อันนี้คือสัญลักษณ์รุ่นนะครับ เป็น Audi Q3 Sportback S Line อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับมาดู เสาอากาศ กล้องเข้ามาใกล้ครับเสาอากาศ นะครับเป็นแบบ
ครีบฉลามเช่นเดิม
ครีบฉลามนะครับ
ในขณะที่ด้านหลังตรงกระจกหลังก็มีที่ปัดน้ำฝนด้วยนะ
ครับ ครับ
เข้ามาดูภายในกันบ้างพี่
สวัสดีครับเข้ามาดูภายในห้องโดยสารนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าห้องโดยสารภายในจะออก ใช้โทนสีเป็นสีดำ นะครับข้างนอกจะเป็นสีเทานะครับต้องเข้ามาดูใกล้ๆครับ ดูแผงหน้าปัดนะครับ
ความหรูหราของ
แผงหน้าปัด
Q3 นี่
ครับ
พอสมควรทีเดียว นี่พอเราสตาร์ทเครื่องขึ้นมาก็
นี่ครับ พอเราสตาร์ทเครื่องนะครับ
หน้าปัดก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นหน้าปัด
ครับหน้าปัดก็จะโชว์ขึ้นมานะครับเป็น
ดิจิตอลนะหน้าปัด
ดิจิตอลนะครับมี
มีเข็มวัดรอบมีเข็มวัดความเร็ว
ครับ
หน้าปัดก็จะบอกปริมาณน้ำมัน
ใช่คำนวณการปริมาณ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันไว้ให้นะครับตอนนี้ที่ผมขับมาที่คุณชายขับมาเมื่อสักครู่นี้
ครับ
11.7 นะครับขับ เรื่อยเปื่อยขับเรื่อยเปื่อยแบบใช้งาน
ใช้ความเร็วพอสมควร
ใช้ความเร็วปกติตามสภาพการจราจรนะครับ แล้วก็อาจจะจอดสตาร์ทเครื่องไว้นานนะครับค่าเฉลี่ยน้ำมันจึงมาอยู่ระดับนี้มาอยู่แผงบนจอ นะครับ
จอกี่นิ้วพี่
จอเป็นจอ10 นิ้วนะครับ
โอ้ใหญ่นะ
10นะครับจอ10 นิ้วการแสดงผลก็จะมี วิทยุนะครับเชื่อมต่อสัญญาณบอก ต่างๆเหมือน
ครับ พวงมาลัย
ยุคใหม่นะครับสามารถเชื่อมต่อออนไลน์ได้
ก็เป็น multifunction เป็นศูนย์รวมวิทยุรับโทรศัพท์อะไรได้หมดทุกอย่าง
ครับ ครับแล้วพวงมาลัยมี หยาบๆด้วยนะครับมีเย็บ
การลื่นครับการลื่น
การเลื่อนนะครับมีใช่ไหมแล้วก็มีเป็นแบบสปอร์ต ความเป็นสปอร์ตคือตรงนี้นะครับ
สไตล์ ลักษณะแบบสไตล์
ก็
D shape เขาเรียก D shape
D-shape เนี่ยเขามาดูใกล้ครับเนี่ย D-shape นะครับจะมีตัดตรงนี้ นอกจากจะสวยงามแล้วยังให้เราเวลาเราเข้ามานั่ง นะครับจะทำให้ช่องว่างระหว่างขาเนี่ยมัน สะดวกขึ้น
เวลาเราใช้วงเลี้ยวเยอะๆมันจะไม่ติดขาบริเวณนี้จะไม่ติดขา
เวลา ใช่ครับใช่ครับเราสามารถเช็ควงเลี้ยวได้ว่าไม่หลงรอบพวงมาลัยนะครับตรงนี้นะประโยชน์ของมันนะครับ มาดูระบบเกียร์ครับ นี่ครับ เกียร์จะเป็นเกียร์
แบบธรรมดาก็ได้
ใช่ครับ
ใช้แบบเกียร์ธรรมดาก็ได้
เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับ
ถ้าแบบไม่ทันใจเรามาขับเองได้เรามาเล่นเกียร์เองได้
ใช่ครับมีสิ่งในความสะดวก ที่สำคัญทุกวันนี้ เบรกเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ คุณสมชายครับ
ครับ
คุณชายเนี่ยเห็นไหม
ครับผม
รถสมัยใหม่เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ก็แค่กดตึ๊กแล้วก็คือเบรกนะครับกดลงก็คือปล่อยแล้วก็
นะ
นะครับเป็นระบบไฟฟ้าซึ่งสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ สมกับความเป็นรถพรีเมียมนะครับ วัสดุ คุณชายมาดูวัสดุข้างหน้า นี่ครับ วัสดุ นะครับ จะเห็นว่าแตกต่างจากรถทั่วไปนะครับ วัสดุ พรีเมียมนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูเบาะ ที่นั่งแถวที่2คือตอนหลังนะครับ นี่คือ ลักษณะการปรับเบาะหรือว่าการนั่งเนี่ยเบาะนี้คือเมื่อก่อนผมนั่งอยู่ แถวหน้านะครับ ปรับเต็มที่นะครับพอผมกลับมานั่งแถวหลังนะครับ ข้างหลังก็กว้างขวางสบายนะครับ นั่งสบายนะครับเบาะ จะนุ่ม กระชับนะครับ หนัง เป็นหนังแท้นะครับ รู้สึกนุ่มกระชับนะครับ ตั้งแต่เดินทางมา ผมเป็นผู้โดยสารนะครับ ก็รู้สึกว่านั่งสบาย นอกจากนั้นนะครับ เบาะแถวที่2นะครับแถวหลังยังมีช่องแอร์แยกซ้ายขวานะครับ แยกซ้ายขวาสามารถ ปรับระดับความแรงของลมได้นี่ครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย
เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารที่นั่งด้านหลัง
เพิ่มความสะดวกสบายผู้โดยสาร เผื่อบางคนฝั่งนี้ไม่ชอบหนาว
ครับ
คุณก็ปรับของคุณได้นะครับ ปรับเนี่ยนะฮะ เนี่ยสองข้างนี้แหละ
ความกว้างของ พื้นที่ด้านหลังเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนจะเล็กนะ แต่เอาเข้าจริง นี่แค่แตะบริเวณนี้ ประตูด้านหลังก็จะเปิดด้านขึ้น เปิดยกขึ้นอันนี้ก็เป็นแผงบังของ ดูภายใน
นะครับ
กว้างขวาง
ภายในกว้างขวางนะครับ
กว้างมากกว้างมาก
เป็น ในสไตล์ของรถ SUV นะครับเข้าไปดูใกล้ๆนะครับอาจจะ
ครับ คือถ้าพูดให้ดูดีใส่ถุงกอล์ฟได้ 4-5 ถุง
ครับสบายๆนะครับอาจจะไม่เห็นภาพคุณสมชายอาจจะ นี่ครับ
นี่ข้างในก็มียางอะไหล่
นี่ครับ
ปกติบางทีบางรุ่นรถ SUV ไม่มียางอะไหล่แต่เป็นชุดซ่อม
ใช่ ใช่ครับเป็นจุดซ่อมนะครับ
สำหรับ Audi Q3 มียางอะไหล่ครบ เนี่ยพื้นที่กว้างขวางกว้างมาก
ครับ ครับ อาจจะไม่เห็นภาพ คุณชายลอง ยื่นตัวเข้าไปข้างในนะครับจะได้เห็นภาพว่า
ผมลองเข้าไปดูความกว้าง
เห็นภาพว่ามันกว้างขนาดไหนนะครับ
ของภายใน กว้าง
เนี่ยครับเพื่อการทดสอบว่ามันกว้างขนาดไหน
กว้าง
นะครับอันนี้ไม่ต้องสงสัยว่า
นี่ผมเข้ามานั่งเล่นได้
ครับ นะฮะ ถ้าคุณชายบอกเมื่อกี้ใส่ถุงกอล์ฟได้ 2-3 ถุงเนี่ยก็คงไม่แปลกปกติ
วันไหนไปชายเขาบรรยากาศดีๆเปิดด้านท้ายขึ้นมานั่งกินลมชมวิว
ใช่
สบายมาก
ใช่ปิกนิกเล็กๆได้
ได้
สบายๆนะครับนะฮะดูจากนี้นะครับประตู
ความกว้างเป็นประตูไฟฟ้า
เป็นประตูไฟฟ้านะครับประตูไฟฟ้าสังเกตได้จากขนาดของโช้คนะครับจะแท่งใหญ่หน่อยนะครับถ้าเป็นรถที่เป็นประตูไฟฟ้านะครับ
นะ แค่แตะ ครับ แต่นี่ประตูก็จะปิด
เพียงแต่ กดปุ่ม
ประตูก็จะปิด ประตูก็จะปิด
เห็นไหมครับ
เสียงเบามาก
เสียงเบามากนะครับ
วันนี้เรามีโอกาสได้ขับรถ Audi Q3 กันพอสมควร
ครับ
ตามเส้นทางที่เรามาก็เป็นถนนลาดยางกันทั้งหมดเลย
ครับ
ก็ถือว่ารถ ใช้งานได้ดีในราคา ถือว่าสูงไหม2,600,000 กว่าบาท
ไม่สูงฮะสมเหตุผลครับรถนำเข้า
สมเหตุผล
ซึ่งเป็นรถSUV นะครับ
ครับ
แบรนด์ยุโรปนะครับราคา
นำเข้าทั้งคันเลยนะ
นำเข้าทั้งคา 2,649,000 บาทนะครับซึ่ง
ครับ สมรรถนะ ฟังดูเหมือนพี่โยงว่า
ครับ
1,400 ซีซีเล็กไปไหมฟังดูเหมือนจะเล็ก
150 แรงม้า ครับ
แต่ทีนี้พอกดคันเร่งลงไปเนี่ยเครื่องยนต์ตอบสนองได้ทันที
ครับเทอร์โบทำงานได้ไว
ไวในระยะทางจากกรุงเทพมาชลบุรีเรามาพัทยานะ
ใช่ครับ
ความเร็วที่เราใช้ก็อยู่อย่างที่บอก100 กิโลเมตร120 กิโลเมตรตามความเร็วตามแต่การจราจรจะอำนวย
ครับใช้ความเร็วตามสภาพจราจรปกติเหมือนใช้งานทั่วไป
ใช่ สมรรถนะที่ได้จากรถคันนี้ถือว่า ดีนะ
ครับ
ผมว่าดี
ครับ
แต่ถ้าฟังดูราคาเหมือนจะสูงไป
ครับ
2,649,000 บาท
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่มันหรูหราความที่มันเป็นแบรนด์ยุโรป
ลูกค้า ครับ
ความที่มันเป็นห่วงสี่ห่วงเนี่ย
ครับแล้วก็บวกกับสมรรถนะ
ครับ
ภาพลักษณ์ของแบรนด์นะครับว่าคนที่เป็นเจ้าของนะครับเดินลงมาจากรถ จะ
ก็จะดูดีนิดนึง
สะท้อนภาพลักษณ์ของคนที่เป็นเจ้าของ
ผมบอกให้ว่ารถรุ่นนี้ เขารับประกัน5 ปี
ใช่ครับ
ในระยะทาง 50,000 กิโลเมตร วันนี้เราก็มารู้จัก Audi Q3 กันประมาณนี้ก่อน อย่าลืมติดตามโย่งชายรายงานยานยนต์ใน YouTube ของผมก็
ครับผม
Auto Preview ในขณะที่ของพี่โย่งเป็นชื่อ
นะครับ In Marketing นะครับที่เราก็ขอจบการรายงานไว้เท่านี้รายการโย่งชาย
ครับ โย่งชายรายงานยานยนต์
รายงานยานยนต์ขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ